Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะกับ English Class by Teacher Bestt ในบทเรียนที่ สิบห้า กันแล้วนะคะ Lesson fifteen Classroom Request ไปดูกันเลยนะคะ ว่าในบทเรียนนี้จะเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง บทนี้นะคะ Classroom Request นะคะ ก็คือเป็นคำขอร้องที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการขอร้องให้ผู้อื่นกระทำสิ่งต่างๆ และการตอบรับหรือปฏิเสธคำขอร้องนะคะ คำศัพท์ที่มีเสียงตัว R เสียง R นะคะ R ก่อนอื่นมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะ ใน vocabulary review นักเรียนสามารถเปิดดูพร้อมกับคุณครูได้ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ รูปแรก Open the door. Open the door. เปิดประตู Close the window. Close the window. ทำอะไรคะ ปิดหน้าต่าง Clean the blackboard. Clean the blackboard. Put the paper in the bin. Put the paper in the bin ก็คือทิ้งขยะนะคะ หรือวางวางกระดาษลงในไหนคะ ในถังขยะ ทิ้งกระดาษลงในถังขยะนะคะ Sweep the floor. Sweep the floor. กวาดขยะ กวาดพื้นนะคะ Clean the teacher's table. Clean the teacher's table. ก็คือทำความสะอาดโต๊ะของคุณครูนะคะ รูปต่อไป Put the chair on the table. Put the chair on the table. วางเก้าอี้ลงบนโต๊ะ วางเก้าอี้บนโต๊ะนะคะ ต่อไป Turn on the light. Turn on the light ก็คือเปิดไฟ และรูปสุดท้ายก็คือ Turn off the light. Turn off the light ก็คือปิดไฟค่ะ มีเปิด มีปิดนะคะ เปิดเนี่ยเราจะใช้คำว่า turn on สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ จะใช้ turn on แต่ถ้าเป็นพวกประตูหน้าต่างเราจะใช้ว่า open ส่วนปิดก็คือ turn off จะไม่ใช้คำว่า close นะคะ ถ้าเปิดปิดไฟจะใช้ turn on กับ turn off สำหรับหน้านี้นะคะครูทำเป็นตารางคำศัพท์ไว้ให้ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ให้สวยงามเรียบร้อยนะคะ จะได้ไว้ทบทวน นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้แล้วก็เขียนตามไปนะคะ ต่อไป Open your book page one hundred and sixty-two หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ เจนเจอร์บอกว่าไงเอ่ย บอกว่าเพื่อนขอให้ช่วยปิดหน้าต่างให้ จะตอบรับว่าได้นอกจากคำว่า yes น้องๆคิดว่ามีคำอื่นอีกไหมคะ อ่า อันนี้เพื่อนบอกว่า Can you close the window please? Can you close the window please? ช่วยปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหม จะตอบเฉยๆว่า yes ก็ได้ อีกคำหนึ่งก็คือ okay ให้นักเรียนเขียนไปพร้อมกันเลยนะคะ okay หรือ sure sure แน่นอนได้เลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็จะอยู่ในช่วง listen and say นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาคุยเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง
Lesson fifteen. Classroom Requests. Listen and say.
Our friends are cleaning the hall.
Can you clean the window, please? Meow. Yes, I can. Thank you, Ginger. You are a good cat. Meow out! My leg hurts.
You're a bad cat, Sam. I'm sorry.
Meow. I'm all right now. Thank you, Sam. You are a good cat now.
อ่ามาดูนะคะ ตรงนี้ในกรอบสีฟ้าบอกว่า our friends are cleaning the hall ก็คือเพื่อนของพวกเรากำลังทำความสะอาดหอประชุมจำได้ไหมคะ hall หอประชุม Missus Bell ก็คือใครคะ ก็คือคุณครูของลิซ่านะคะ บอกว่า can you clean the window please? เธอช่วยทำความสะอาดหน้าต่างหน่อยได้ไหม จินเจอร์บอกว่า yes I can ได้ค่ะ ฉันสามารถทำได้ คุณครูก็ตอบว่า thank you Ginger you are a good cat ก็คือเธอเป็นแมวที่ดี ขอบใจนะจินเจอร์ ในรูป B ค่ะ ตรงนี้มีอะไร มีฟุตบอลมาโดนหน้าต่าง จินเจอร์ก็ตกใจอ่ะ My leg hurts ก็คือขาฉันบาดเจ็บ ทอมก็เลยบอกว่า you are a bad cat Sam ว่าแซมเป็นคนที่ทำ ทำอะไรคะ อันนี้ ลูกฟุตบอลไปโดนหน้าต่างหรือไปโดนจินเจอร์นะคะ แซมก็เลยบอกว่า I'm sorry ฉันขอโทษ ฉันเสียใจนะคะ ในรูป C Ginger บอกว่า I'm alright now. I'm alright now. ฉันโอเคแล้ว ฉันสบายดีขึ้นแล้ว Thank you, thank you, Sam. ขอบคุณนะแซม Missus Good ก็เลยบอกว่า You are a good cat now. ตอนนี้เธอเป็นแมวที่ดีแล้วนะแซม เพราะว่าแซมช่วยดูแลจินเจอร์นะคะ ในหน้าถัดไป เดี๋ยวเรามาดู grammar หลักไวยากรณ์ในบทเรียนนี้ก่อนนะคะ ก็คือการขอร้องให้ผู้อื่นกระทำสิ่งต่างๆ เนี่ย เราจะใช้ประโยคที่ว่า can you can you can ที่แปลว่าสามารถ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ can ตามด้วยประธานก็คือ you คือคุณ แล้วก็จุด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  please please ที่แปลว่าได้โปรด กรุณา ขอความช่วยเหลือนะคะ ก็คือขอ ขอให้ช่วยสิ่งนั้นสิ่งนี้ ดูนะคะตัวอย่าง Can you close the window, please? Can you close the window, please? คุณกรุณา คุณช่วย ปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหมนะคะ เห็นไหม please ก็มีกรุณา มีโปรดนะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดปกติก็ช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหม ในภาษาอังกฤษก็คือคำนี้ Can you close the window, please? ดูอีกตัวอย่างค่ะ Can you จำได้ไหมคะ ถ้าบอกว่าช่วยปิดไฟให้หน่อย ปิดไฟภาษาอังกฤษว่าอะไร ปิดไฟก็คือ Can you turn off the light? Can you turn off the light, please? ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ อีกอันหนึ่ง เอากระดาษไปทิ้งในถังขยะให้หน่อย หรือวางกระดาษทิ้งในถังขยะให้หน่อย Can you put the paper in the bin? Can you put the paper in the bin, please? Bin คือถังขยะนะคะ แล้วก็อีกประโยคนึง อันนี้ให้นักเรียนแต่งเอาเองนะคะ ก็คือมีขึ้นต้นด้วย can you แล้วก็จุดจุดจุดจะขอช่วยให้ทำอะไรลงท้ายด้วย comma แล้วก็ please แล้วก็มี question mark นะคะ ก็คือหลังจากที่นักเรียนจดตารางคำศัพท์ลงไปในสมุดแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนหนึ่งประโยค can you จุดจุดจุดเลือกมาจากคำศัพท์ที่นักเรียนทำนั่นแหละค่ะ แล้วก็เขียนความหมายด้วยนะคะ คุณกรุณาหรือโปรดช่วยจุดจุดจุดให้หน่อยได้ไหม เขียนเองในประโยคอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับหนึ่งสองสามนี่นะคะ โอเคค่ะ นี่มาดูการตอบรับหรือปฏิเสธคำขอร้องนะคะ ตัวอย่างคำถามก็คือ Can you open the door, please? ก็คือช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม ลองมาดูการตอบรับคำขอร้องนะคะ อันแรกคือ yes I can ถาม can ตอบ can ถาม you ตอบ I บอก yes I can ได้ฉันสามารถช่วยได้ หรือว่าง่ายๆก็คือ okay ได้ตกลง อันก็ sure แน่นอนช่วยได้นะคะ ส่วนการปฏิเสธคำขอร้องมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง ตอบว่า sorry I can't sorry I can't ขอโทษนะ ฉันไม่สามารถช่วยได้ ขอโทษนะไม่ได้ ตอนนี้อาจจะทำอย่างอื่นอยู่ ตอบว่า I'm busy I'm busy นะคะฉันยุ่งอยู่ sorry I can't I'm busy เพื่อนขอช่วยให้เราเปิดประตู แต่เรากำลังทำการบ้านอยู่ เรารีบเรายุ่งยุ่งของเราอยู่เนี่ย เราก็ต้องบอกเพื่อนว่า sorry I can't I'm busy นะคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถช่วยได้ก็โอเค sure หรือ yes I can ได้เลยนะคะ ทีนี้ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็คือที่ครูได้สอนไปเมื่อกี้ตัวอย่าง แล้วก็ตอบตกลง ตอบปฏิเสธนะคะ มาดูในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ต่อกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องแสนสนุกนะคะ ก็จะเป็น Mark's Postcard ก็คืออะไรเอ่ย โปสการ์ดของ Mark มาดูนะคะว่า Mark เขียนถึงใคร Dear Dad and Mom Dear Dad and Mom นะคะ ก็คือพ่อและแม่ที่รัก Every evening I have a lot to do. Every แปลว่าทุกๆ evening แปลว่าตอนเย็น ฉันมีอะไรต้องทำมากมายเลยทุกๆตอนเย็น First first ก็คือลำดับแรกหรือหนึ่งนะคะ อันดับแรก แรกเริ่ม I put the chairs on the desk ก็คือ วางอะไรคะ เก้าอี้ลงบนโต๊ะ ก็คือเอาเก้าอี้ ยกเก้าอี้ขึ้นบนโต๊ะนะคะ My buddy Ann cleans the blackboard. Buddy ของฉันเพื่อนของฉันเนี่ย Ann ทำความสะอาดกระดานดำ Second second ก็คือลำดับที่สอง อย่างที่สอง I close the door ฉันปิดประตู I close the door ฉันปิดประตู Then then แปลว่า จากนั้น I turn off the light I turn off the light. Please write to me นี่นะคะ Please write to me ก็คือกรุณาเขียนถึงฉันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะในจดหมายเนี่ย แล้วก็ลงท้ายว่า love รัก แล้วก็จาก Mark เห็นไหมคะ การเขียนจดหมายภาษาอังกฤษก็คือจะขึ้นต้นด้วย dear ที่แปลว่าที่รัก แล้วก็ตามด้วยใคร dear Lisa dear Ann จะเขียนถึงใครก็ตามด้วยนั้นนะคะ แล้วก็เขียนอธิบาย จะมีลำดับแรกก็คือ first แล้วก็ถัดไป second ลำดับที่สอง จะเป็น third fourth fifth ก็ได้ หรือจะใช้ then ที่แปลว่าจากนั้นก็ได้นะคะ ตรงนี้ to ก็คือถึงใคร ถึง Frank and Marsha Hahn ก็คือเป็นแม่กับพ่อของใครเอ่ย ของมาร์กนะคะ อยู่ที่เบอร์ลินเยอรมันนะคะ ทีนี้มาดูข้างล่างอ่านประโยคและตอบว่าเป็นจริงหรือเท็จตามเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะ True ก็คือจริง false ก็คือไม่จริงนะคะ หรือเป็นเท็จนะคะ ที่มาดูค่ะ Jack writes the postcard to his parents นี่เป็นจดหมายเป็นโปสการ์ดของใครคะ ของมาร์ค เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของแจ็คต้องติ๊กถูกใน false นะคะ false Mark plays outside every evening มีไหมในจดหมายในโปสการ์ดเนี่ย ได้เขียนบอกไหมคะว่าเล่นข้างนอก ไม่มีเนาะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือก็ false อีกนะคะ ก็คือผิดนะคะ เพราะว่ามาร์คตั้งใจทำงานมาก นี้ข้อสาม Anne clean the blackboard Anne cleans the blackboard ก็คือแอนทำความสะอาดกระดานดำ ถูกต้องตอบ true Mark put the chair on the desk ก็คือยกเก้าอี้วางบนโต๊ะ ถูกต้องนะคะ ติ๊กถูกไปพร้อมกันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ มาฝึกฟังและออกเสียงกันค่ะ กับ Fit the Sound ทีนี้เรามาฟังเสียงต้นฉบับกันก่อนนะคะ
Fun with R sound. Listen and read aloud. Run, run. Robot, robot. Rectangle, rectangle. Drink, drink. Board, board. Red, red.
อ่าตัว R นะคะ ตัว R ก็จะเป็นเสียงเรเรเร sound นะคะคำแรก run แปลว่าวิ่งคำที่สอง robot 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 แปลว่าอะไรคะ หุ่นยนต์คำที่สาม rectangle rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ผืนผ้าก็คือจะมีด้านที่ยาวกว่านะคะคำที่สี่ drink drink ดื่มคำที่ห้า board board กระดานนะคะ อันนี้เป็นกระดานดำ blackboard จะมีของเราก็มี whiteboard ก็เป็นกระดานสีขาวนะคะ แล้วก็ red red ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จากเนื้อเรื่องนะคะ เรามาเรียงประโยคกัน อันแรกก็ก็คือ Our friends are cleaning the hall ก็คือเพื่อนๆของพวกเราทำความสะอาดหอประชุม จากจากนั้นก็คือ Ginger is cleaning the window Ginger กำลังทำความสะอาดหน้าต่าง สามก็คือ B Missus Bear say thank you to Ginger ก็คือขอบคุณ Ginger แล้วก็ Sam is not cleaning the hall he is kick, kicking a ball ก็คือทำอะไรคะ ไม่ได้ช่วยทำความสะอาด แต่ชอบเล่นฟุตบอลกำลังเล่นฟุตบอลอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ D Sam is not a good cat Sam is not a good cat โอเค นักเรียนเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ นี่มาใน exercise แบบฝึกหัด ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดูภาพและตอบคำถาม อันแรกบอกว่า Can you clean the blackboard? Can you clean the blackboard? จุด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  I'm busy. I am busy หรือ I'm busy ก็คือฉันยุ่ง แสดงว่าเขาต้องปฏิเสธใช่ไหมคะ การปฏิเสธจำได้ไหมเอ่ยว่าต้องตอบว่ายังไง ก็ตอบว่า Sorry, I can't ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ฉันยุ่งอยู่ ข้อสอง Can you put the chair on the desk? เธอช่วยยกเก้าอี้วางบนโต๊ะได้ไหมถ้าทำมือว่าโอเค นี่นะคะทำมือโอเค แสดงว่าตอบได้ว่า yes I can ก็ได้ sure โอเคก็ได้นะคะ ทีนี้ข้อ สาม กับข้อ สี่ ให้นักเรียนทำเองเป็นการบ้านนะคะ เติมลงไปเลย นักเรียนต้องดูก่อน Can you sweep the floor? ช่วยกวาดพื้นได้ไหม Can you put the paper in the bin? ช่วยทิ้งขยะลงในถังได้ไหม อันนี้เขาใส่หัวนะ ดูให้เป็นรูปใส่หัวลูก แล้วก็ I'm busy ก็คือฉันยุ่งนะคะ แสดงว่าปฏิเสธ ส่วนนี้ทำมือโอเค ก็ต้องตอบตกลง ก็ลองเขียนดูนะคะว่าตกลงอย่างอื่นที่ไม่ใช่ yes I can เนี่ยเขียนอย่างไร อันนี้ทำเองนะ ข้างล่างค่ะ ดูภาพแล้ววงกลมรอบคำตอบที่ถูกต้อง ดูจากรูป ในคำถามอันแรก Can you put the chair on the desk? คุณสามารถช่วย ยกเก้าอี้ขึ้นบนโต๊ะได้ไหม ในรูปเขาทำได้ไหมคะ เขาทำอยู่ก็ให้ตอบว่า sure ทำได้ค่ะ วงกลมรอบคำไปเลย ข้อสอง Can you turn off the light? Can you turn off the light? ก็คือปิดไฟได้ไหมเธอช่วยปิดไฟได้ไหม แต่เขากำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ แสดงว่าช่วยได้ไหมคะ เขากำลังยุ่งอยู่ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่า sorry I can't I'm busy I am busy นี้นี่ข้อสามกับข้อสี่ก็ทำเองเหมือนกัน วงกลมรอบอันนี้หรืออันนี้นะคะ Can you open the door? ช่วยเปิดประตูได้ไหม เขาทำงานอันนี้อยู่แสดงว่ายุ่งอยู่เนาะ ข้อสี่ Can you clean the floor? ทำอยู่ไหม ถ้าทำอยู่ตอบ yes ถ้าทำถ้าไม่ได้ทำที่ถามอยู่ก็ให้ตอบว่าอะไรเอ่ย ปฏิเสธนะคะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ต่อกันเลยค่ะ อ่านประโยคแล้วขีดเส้นใต้คำที่ออกเสียงตัว R หรือเสียงเรนะคะ ข้อแรก Lisa goes to the library after school. Lisa go to the library after school ก็คือมีคำว่า library นะคะ ที่มีเสียง R ข้อสอง Bill have a red robot ก็คือ Bill มีอะไรคะ robot หุ่นยนต์สีแดง เห็นไหมตัว R มีคำว่า red มีคำว่า robot แล้วก็ข้อสาม I run to the music room ฉันวิ่งไปที่ห้องดนตรี ดูสิคะตัวไหนคำไหนที่มีเสียง R ก็คือ run music room มีคำว่า run กับ room นะคะ แล้วก็ข้อ สี่ กับข้อ ห้า ให้นักเรียนหาคำศัพท์ที่มีเสียงเรเสียงตัว R เองนะคะ ก็ขีดเส้นใต้ลงไปเลย ระวังบางคำนะคะที่มันมีตัว R แต่ไม่ได้ออกเสียง R อย่างเช่นคำว่า after after เห็นไหมคะ ขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปข้างล่างค่ะ โยงเส้นจับคู่นะคะ แล้วแต่งประโยคขอร้องจากภาพที่กำหนดให้ อ่ะดูข้อหนึ่งข้อสองโยงเส้นก่อนแล้วกัน นี่ยก ยกเก้าอี้ ยกเก้าอี้ อันนี้ทิ้งขยะใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราก็มาแต่งประโยคคำถามว่า Can you put the paper in the bin, please? นี่ อันนี้ Can you put the paper in the bin, please? อ่า ทิ้งขยะลงในถังได้ไหม อันที่สองก็คือทำอะไรวางเก้าอี้ลงบนโต๊ะ ก็จะเป็น Can you put the chair on the desk, please? นะคะ desk ก็คือโต๊ะเรียนนะคะ โต๊ะนักเรียน ในข้อสามข้อสี่ก็นักเรียนทำเองเหมือนเดิมค่ะ ให้จับคู่กันก่อนว่าอะไรคู่กับอะไร แล้วก็เขียนเป็นประโยค can you จุดจุดจุด please นะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านแล้วก็อย่าลืมจดคำศัพท์วาดตารางลงไปในสมุดของตัวเองนะคะ แล้วก็แต่งประโยค can you จุดจุด please มาด้วยหนึ่งประโยคให้ครูนะคะ ไว้วันที่เรามีทบทวนกันครูจะถามแต่ละคนว่าประโยคของนักเรียนคือประโยคอะไรสำหรับวันนี้ Time to say goodbye. See you next week ค่ะ บ๊ายบายค่ะ